นิยายเสียงเรื่อง ผมอุ้มท้องให้อัลฟ่าชาวสวน โดย มิสเตอร์สวีท แอนด์ โอยังเกอร์ บทที่สอง ขโมย ขยุ้มหัวใจ เสียงเห่าของสุนัขตัวโต ดังมาจากด้านข้างของร้านสิงห์สำราญ ซึ่งเป็นร้านอาหารแนวอีสานดั้งเดิม เสียงดังกล่าวทำให้ภูเขาเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดย่างสิบแปดปี ปวดหัวหนักกว่าเดิม แต่กี้เขาเพิ่งทะเลาะกับสาวสวย ฝ่ายนั้นคือมะนาวจี๊ด ซึ่งเพิ่งมาจากในเมืองใหญ่ และอยากไปเที่ยวงานวัดฟังเพลงคณะหมอลำซิ่ง แต่เขาบอกว่ามันอันตราย เนื่องจากช่วงนี้มีข่าวเด็กมั่วสุม ทั้งตีกันแบบยกแก๊ง ตัวเขาไม่ได้ชอบความสนุกสนาน เป็นขาโจใหญ่พอสมควร แต่ช่วงนี้ลายสิงห์สั่งห้ามไว้และให้เก็บตัว เนื่องจากเมื่อต้นเดือนก่อน ตัวเขานั้นกลิ้งเป็นลูกโบลิ่งบนถนน โชคดีที่เนื้อตัวเพียงแค่ถลอกไม่มีส่วนใดหักหรือสึกหรอ ดังนั้นช่วงนี้เลยต้องทำตัวดีๆสักหน่อย หากยังกล้าซ่าออกไปแว้นรถอีก คงถูกอีกฝ่ายตัดหางปล่อยวัดแน่นอน ซึ่งใครๆก็รู้ว่าลายสิงโหดและเผด็จการแค่ไหน พูดแล้วใครไม่ทำตามก็เตรียมตัวโดนเช็คบิลได้เลย อึดใจต่อมาภูเขาส่งเสียงปรามบักหุง ความหมายก็คือมะละกอ เป็นชื่อสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ด เพศผู้วัยสองปี แต่มันก็เห่าไม่เลิกรา ตัวเขากับบักหุง เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน เพราะมันชอบเห่าเขา และทั้งคู่ไม่กินเส้นกันสุดๆ ถึงอย่างนั้นลายสิงห์ก็สั่งให้เขาดูแลมันให้ดี ดังนั้นตั้งแต่เลี้ยงบักหุงมาจนถึงตอนนี้ เขาต้องถูกมันวิ่งไล่ฟัด และกระโดดใส่เวลาเผลอจนหน้าขมำไปหลายหน ปักคาตั้มปอดมึง มึงเห่าหาที่แตกดิ เดี๋ยวกูจับให้ใส่กรอกแดงๆหน่อยตัดชับชับชับ แล้วทอดกินเสียเลยนี่ ภูเขา พูดล้อเลียนบักหุง ซึ่งมีความหมายว่าเขาจะตัดตัวเดียวอันเดียวของสุนัขมาทำเป็นอาหารนั่นเอง เมื่อเขาพูดจบก็เกิดความฉงนสักหน่อย เนื่องจากในหน้าจอที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนั้น เห็นร่างสูงๆของใครสักคน เดินวนไปวนมาบริเวณหน้าห้องพักของลายสิงห์ เอ๋ ใครมันกล้ากระตุกหนวดเสือน้อยๆกลางวันแสกๆวะ ชิหายชิหาย ไอ้โจรห้าร้อย เขาร้องรำทำเพลงไปด้วย แต่เอ ขโมยที่ไหนจะคุยมือถือทำท่าเหมือนกำลัง เล่าเรื่องรับลมคมใน หรือว่าลายสิงห์แอบนัดใครมาเล่นจ้ำจี้กลางวันแสกๆ ชิแหละ ในที่สุดลายสิงห์ก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ทำทีไม่สนใจใคร สุดท้ายเขาก็จับได้แบบคาหนังคาเขา แต่เอ๊ะ นั่นนั่นไอ้หยา อีกฝ่ายเป็นผู้ชายนี่นา ลายสิงห์คิดจะชนช้างกับตัวผู้ด้วยกันกลางวันแสกๆเลยเหรอ ว้าว งานนี้มีเฮ ภูเขาคิดเลื่อนเปื้อนไปไกล ก่อนนึกขึ้นได้ว่า คนอย่างลายสิงห์ไม่มีทางนัดใครมาจ้ำจี้ที่นี่ เพื่อให้เด็กในปกครองอย่างเขาจับอีกฝ่ายได้แน่นอน เขาเลยนับหนึ่งไปถึงสิบ จากนั้นจึงเอื้อมมือไปสวมหมวกกันน็อก และหยิบไม้เบสบอลมากำไว้หลวมๆ คราวนี้เขาจะต้องทำความดีลบล้างความผิดสักหน่อย ถ้าเขาจับพวกย่องเบาได้ ลายสิงห์ก็คงผ่อนปลนเขามากขึ้น ไม่หักเงินรายวันกับเบี้ยเลี้ยงพิเศษ รวมถึงลดมาตรการกำจัดพื้นที่เขา แบบนี้ภูเขาคงได้เที่ยวกับมะนาวจี๊ดสมใจ ฮุเล่ ไปจับหัวขโมยกัน คิดได้ดังนั้น เขาจึงสูดลมหายใจลึก และตั้งใจใช้วิธีจับขโมยแบบละมุนละม่อมที่สุด ภูเขาย่องออกจากห้องควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดของร้านอาหาร จุดหมายเขาก็คือคนตัวสูงๆที่ดูจากกล้องแล้ว เห็นว่ามีหุ่นที่หนุบหนับ จนเรียกได้ว่าอีกฝ่ายคงเป็นหัวขโมยที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อพอตัว เมื่อภูเขาเข้าใกล้ถึงคนที่กำลังคุยมือถือโดยใช้หูฟัง เขานั้นอดแปลกใจไม่ได้ อีกฝ่ายตัวสูงกว่าเขาอีก ท่าทางดูเหมือนมีเรื่องลับเฉพาะกิจกับปลายสายด้วย และภาพจากกล้องวงจรปิดมันขยายตัว เลยทำให้ดูเหมือนอีกฝ่ายนั้นหนุบหนับเกินจริง แต่ว่าเจ้าของร่างที่เห็นตรงหน้าตอนนี้ ขายาวสมส่วน เสื้อที่ใส่เป็นเสื้อยืดขนาดพอดีตัว แต่แอบรัดรูป และกางเกงยีนสีซีด ก็ทำให้เขาดูเซ็กซี่นิดๆ และก็เท่จัดในเวลาเดียวกัน เขามองเพลินอยู่นานเชียวแหละ จนภูเขาเริ่มนึกขึ้นได้ว่า เขาชอบผู้หญิงโว้ย ไม่ได้ปลื้มเพศเดียวกันสักหน่อย มะนาวจี๊ดคนงาม แม่มะนาวของพี่ภูเท่านั้น ตูจะเอาเมีย ไม่เอาสามี ชาตินี้ต้องมีภรรเมีย เป็นชะนีเท่านั้น ชิ ชิหายแล้ว เขารู้ตัวอีกที บักหุง สุนัขที่อยู่ข้างบ้าน มันเห่าหลายหนต่อๆกัน เขาพลอยตกใจ ไม้เบสบอลในมือ หล่นลงพื้น เกิดเสียงดัง ภูเขาตั้งใจมาจับขโมย หากกลับกลายเป็นว่า เขากำลังเล่นซ่อนแอบกับอีกฝ่ายเสียนี่ ชายหนุ่มรีบมุดเข้าไปใต้โต๊ะ เมื่อเห็นว่าคนที่คุยมือถือจะเงยคอมาทางนี้ และหรี่ตามองหาที่มาของเสียงเมื่อครู่ ภูเขาก็ใจเต้นรัวแรง ในมุมแคบๆที่มองเห็นหน้าอีกฝ่าย ภูเขาต้องอ้าปากค้าง พร้อมกลืนน้ำลายลงคอหลายอึกใหญ่ๆติดๆกัน ชิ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 คนเมืองหลวงตัวเป็นๆเนี่ย ของดีจริงๆพับผ่า ผิวขาวยังกับกลืนหลอดนีออนเข้าไป ปากนี้สีชมพู ตากลมเป็นประกายกระวิบกระวับกะกะแก้มก็เด้งดึงดึง ห้าขวบมึงเอ้ย ติดเสียว่าค่อยเป็นผู้ชาย ไม่งั้นจะพุ่งไปขอเบอร์แล้ว และนั่นเป็นการพึมพำกับตนเอง ของภูเขาที่เสียงดังมาก จนทำให้ร่างสูงที่เดินมาจากอีกฝั่งของร้านค้า ค่อยๆย่อตัวลงมาดูใต้โต๊ะ และถามเสียงเข้มกับภูเขา ไอ้ไฟ ไอ้เด็กเปรถ มึงทำอะไรอยู่ตรงนี้ ภูเขาชื่อเล่นว่าไฟ เขารอดตายจากกองเพลิงเมื่อตอนเป็นเด็ก และอีกฝ่ายที่ทำให้ภูเขาตัวแข็งเป็นหินอยู่ใต้โต๊ะจะเป็นใครได้ หากไม่ใช่ผู้ปกครองของภูเขา ซึ่งคนคนนั้นก็คือลายสิงห์นั่นเอง ชิชิชิยิ่งกว่าหายแล้ว จบบทที่สอง ฝากติดตามบทต่อไปเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ